กลยุทธ์นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกับทางด้านคุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะ จาก Classic Gold Futures ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพรรณงามคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตรวจสอบกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ราคาทองคำนะคะ ถ้าดูจากสภาพของปลายตลาดของยุโรปนะคะ เราจะเห็นว่าราคานั้นต่ำลงมาเรื่อยๆ ตอนนี้หลุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะคะ โอกาสที่เปิดตลาดของสหรัฐอเมริกา นักลงทุนจะต้องจับจ้องเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
ค่ะสำหรับในคืนนี้นะคะ ก็คือมีรายงานการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ตอนตีหนึ่งนะคะ ก็ตลาดสหรัฐก็ปิดแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำแล้วเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนตัวลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะคะ ซึ่งเราก็มองว่าถ้าถึงแนวรับแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับได้นะคะ โดยปัจจัยที่มีผลกระทบกับราคาทองคำในช่วงนี้ก็คือค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมานะคะ แล้วเมื่อวานนี้นะคะ World Gold Council ก็ประกาศตัวเลขความต้องการทองคำในไตรมาสที่หนึ่งของปีนี้นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งโดยก็ใกล้เคียงกับปีที่แล้วนะคะที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ ตันนะคะ แต่ว่าถ้าดูความต้องการทองคำเพื่อการลงทุนเนี่ย ถ้าเป็นทองคำแท่งหรือว่าเหรียญทองคำเนี่ยก็จะลดลงค่อนข้างมากนะคะ ลดลงถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ รวมถึงถ้าดูเป็นรายประเทศเนี่ย จีน อินเดียนะคะ แล้วก็เมืองไทยนะคะ ประเทศไทยก็มีความต้องการซื้อทองคำแท่งเนี่ยลดลงมาค่อนข้างมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยประเด็นของยูเครนนะคะ ก็ยังเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยดีดกลับได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้รัสเซียก็ยังตรึงทหารอยู่ที่แนวชายแดนใกล้เคียงกับแนวชายแดนที่ใกล้กับยูเครนนะคะ ซึ่งโอกาสที่จะเกิดความรุนแรงขึ้นมาก็ยังมีนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยดีดกลับได้นะคะ รวมถึงรัฐบาลอินเดียนะคะ ก็ เลือกตั้งประธานาธิบดีใหม่ มีรัฐบาลใหม่ก็อาจจะมีการผ่อนคลายมาตรการในเรื่องของการจำกัดนำเข้าทองคำแล้วก็ทำให้ราคาความต้องการทองคำจากอินเดียเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนะคะ ก็ยังเป็นปัจจัยที่หนุนกับราคาทองคำได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้เนี่ยก็คือเรามองเรามองโซนโซนนี้เป็นโซนแนวรับนะคะ
ค่ะ
อ่อนตัวลงมา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หรือว่าหลุดจากนี้นะคะ ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาว ถ้าหลุดลงมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เราก็ยังแนะนำให้ให้ซื้อได้อยู่นะคะ
ค่ะ ถ้ามองถึงนักลงทุนนะคะที่เป็น Gold Future วันนี้นะคะ ถ้าจะรอเรื่องของประเด็น เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะที่จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมออกมา ตรงนี้นักลงทุนสามารถที่จะถือสถานะข้ามไปดูต่อในวันพรุ่งนี้ก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ยังมองว่าโซนนี้เป็นโซนแนวรับ แล้วที่ผ่านมาเคยมีการดีดกลับนะคะก็ถ้าอ่อนตัวลงมาก็สามารถที่จะซื้อได้นะคะ
อืม
หรือว่ายังเปิด position long ได้อยู่นะคะ
อื ม ค่ะ ตอนนี้รอดีดกลับอย่างเดียวนะคะ ถ้ารอลงมาถึงบริเวณแนวรับนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าหลุด
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นเนี่ย อาจจะ cut loss ก่อนนะคะถ้าหากว่าหลุดตรงบริเวณ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในคืนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณพรรณงามเท่านี้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพรรณงาม อารยวุฒินะคะ จาก Classic Gold Futures